คลิปเสียงนี้ ให้ฟังซ้ำบ่อยๆ เป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้คุณหายหวาดกลัววิตกกังวลกับสถานการณ์เลวร้ายต่างๆของโลกในขณะนี้นะครับ ในขณะที่รับฟัง ให้ทำใจให้สบาย ผ่อนคลาย ไม่คิดฟุ้งซ่าน ให้คุณพูดตามแต่ละประโยคไปด้วยในใจช้าๆ เพื่อตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วคุณจะมีสันติสุข ได้พบกับการอัศจรรย์จากพระเจ้า ในทุกๆวัน เริ่มกันเลยนะครับ ฉัน เชื่อวางใจในพระเจ้า พระเจ้า สถิตอยู่ในฉันเสมอ พระองค์รักและห่วงใยฉันมาก ปกป้องคุ้มครองฉันตลอดเวลา ฉัน รอดปลอดภัย จากสิ่งเลวร้ายทุกอย่าง พระเจ้า รอบรู้สถานการณ์ทุกอย่าง ที่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้ และฉัน เป็นบุตรของพระเจ้า พระเจ้า นำทางฉัน ไปยังที่ปลอดภัยเสมอ ฉัน มีทุกสิ่ง เพียงพอและล้นเหลือ เพราะพระเจ้า นำทางฉัน ไป ในทุ่งหญ้าเขียวสดทุกๆวัน พระเจ้า จัดเตรียม อาชีพการงานที่ดีเยี่ยม ไว้ให้ฉันแล้ว เพื่อให้ฉัน ได้เป็นพระพร ไปสู่ผู้คนมากมาย ด้วยพรสวรรค์ ที่พระองค์มอบให้แก่ฉัน พระเจ้า นำทางฉันในทุกก้าว ตลอดเวลา พระเจ้า ทำให้ฉัน มีไอเดียสร้างสรรค์ ในการทำงาน ที่สดใหม่ และพระเจ้า ทำให้ฉัน ไวต่อการเปลี่ยนแปลง ของโลกนี้เสมอ ถ้าประตูโอกาสหนึ่ง ปิดลง พระเจ้าจะนำทางฉัน ไปสู่ประตูโอกาสใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมแทน พระเจ้า จะเลี้ยงดูฉัน ได้อย่างทันเวลา และทำให้ฉัน เจริญรุ่งเรือง สูงขึ้นทางเดียวเท่านั้น พระเจ้า ทำให้ฉัน มีทักษะความสามารถใหม่ เพิ่มพูนมากขึ้น เรื่อยๆ เป็นท่อพระพร แก่ผู้คนใหม่ๆ ได้มากมาย เพิ่มขึ้น ฉัน มีรายได้เพียงพอเสมอ และพระเจ้า ทวีคูณ ให้ฉัน มีเงินเพิ่มพูนมากขึ้น อย่างมากมายล้นเหลือ ฉัน สามารถ แจกจ่ายแบ่งปัน ช่วยเหลือคนอื่นได้ ในวงกว้าง ไปทั่วโลก ฉัน ก้าวตามเทคโนโลยีใหม่ๆได้ทัน ด้วยสติปัญญา ยอดเยี่ยมจากพระเจ้า ฉัน ปรับตัวเข้ากับอาชีพใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความช่วยเหลือ จากพระเจ้า ฉัน วางแผนรับมือ กับวิกฤตของโลก ได้อย่างรอบคอบ ด้วยความเฉลียวฉลาด จากพระเจ้า ฉันจึง ปลอดภัย ในทุกสถานการณ์ และฉันยัง สามารถ หยิบยื่นความช่วยเหลือ ให้แก่คนอื่นได้ อย่างมากมายมหาศาล ฉัน เชื่อวางใจ ในพระเจ้า ฉัน ทำทุกสิ่งได้ โดยความช่วยเหลือ จากพระองค์ พระเจ้า สถิตอยู่ในตัวฉันเสมอ พระองค์ รักและห่วงใยฉันมาก ปกป้องคุ้มครองฉัน ตลอดเวลา ฉัน รอดปลอดภัย จากสิ่งเลวร้ายทุกอย่าง ถ้ามีภัยพิบัติ หรือมีสงครามโลกเกิดขึ้น ฉัน ก็มีสันติสุขในพระเจ้าได้เสมอ เพราะพระเจ้า ทรงรัก และห่วงใยฉัน พระเจ้า จะปกป้องคุ้มครอง พิทักษ์รักษาฉัน จะไม่มีภัยร้ายแรง ใดๆ เข้ามาใกล้ฉัน มีแต่สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาสู่ฉัน อย่างสวนกระแสโลก พระเจ้า ทำให้ฉัน เป็นเครื่องมือของพระองค์ ไปช่วยเหลือคนอื่น ที่เดือดร้อน และยังไม่รู้จักพระองค์ ให้มารับ พระคุณความเมตตาจากพระองค์ และเป็นโอกาส ที่ฉัน จะได้นำพาผู้คน มารับความรอด ได้อย่างมากมาย ฉัน เป็นห่วง ผู้คนทั้งโลก ด้วยความรักของพระเจ้า ที่เต็มเปี่ยมอยู่ในฉัน สถานการณ์เลวร้าย ของโลกขณะนี้ ฉัน กลับปลอดภัยดีเสมอ ด้วยการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า ดังนั้น ฉัน จึงพุ่งความสนใจ ไปที่ความช่วยเหลือ ให้แก่คนอื่น ตามการจัดเตรียม และการทรงนำจากพระเจ้า พระเจ้า ทรงห่วงใยชาวโลก เช่นเดียวกับห่วงใยฉัน พระเจ้า ต้องการใช้ใครบางคน ที่มีความศรัทธา วางใจในพระองค์ ไปช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากลำบาก ฉัน เป็นคนคนนั้น ที่พระเจ้าใช้การได้ เพราะฉัน มั่นใจ และวางใจ ในพระเจ้า ตลอดเวลา พระเจ้า เป็นผู้รอบรู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ หรือวันต่อๆไป พระเจ้า ได้จัดเตรียมหนทาง ที่ปลอดภัยที่สุด ไว้ให้แก่ฉันแล้ว ฉัน แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และวันพรุ่งนี้ ฉันมอบความวางใจ ให้อยู่ในการดูแล จากพระเจ้าที่รักฉัน ฉันมีความสุข กับชีวิตในวันนี้ ฉันมี ความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขในพระเจ้า ทุกสถานการณ์ ฉัน ล่าเริงเบิกบาน อย่างสวนกระแสโลก ที่น่ากลัว เพราะว่าฉัน ไว้วางใจพระเจ้า ทุกวินาที ฉัน รู้ดีว่า พระเจ้า กำลังจัดเตรียมหนทางอนาคต ที่ปลอดภัย และยอดเยี่ยม ให้แก่ฉันแน่นอน ฉัน มั่นใจว่า ภัยร้ายใดๆ จะไม่เข้ามาใกล้ฉันเลย ฉันมีชีวิตอยู่ท่ามกลางวิกฤตของโลกได้อย่าง ปลอดภัย และฉัน เป็นเครื่องมือของพระเจ้า ไปช่วยคนอื่นมากมายได้ด้วย วันนี้ เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน พรุ่งนี้ ก็เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับฉัน ฉันมี อนาคต ที่สดใสที่สุด เพราะฉันมี พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในจักรวาล กำลังประทับอยู่ภายในตัวฉัน และพระองค์ รักห่วงใยฉัน ปานแก้วตาดวงใจ ฉันรู้สึกผ่อนคลาย สบายใจที่สุด อบอุ่นใจที่สุด ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณ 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 อาเมน พี่น้องที่รักครับ การฟัง คลิปเสียงนี้เพียงครั้งสองครั้ง อาจไม่เกิดผลใดๆขึ้นกับชีวิตคุณ เพราะว่าถ้อยคำย้ำจิตเหล่านี้ มันยังไม่หยั่งรากลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณจำเป็นต้องฟังซ้ำบ่อยๆทุกๆวัน อย่างน้อยก็เป็นเดือนนะครับ โดยเฉพาะช่วงตอนตื่นนอนใหม่ๆ ก่อนที่จะมีความคิดใดๆ แวบเข้ามาในสมอง แล้วก็ฟังตอนเคลิ้มๆใกล้หลับนะครับ จะได้ผลดีที่สุด ส่วนในระหว่างวันถ้าคุณรู้สึกหวาดกลัววิตกกังวล ก็เปิดฟังซ้ำอีกได้เรื่อยๆนะครับ แล้วคุณจะหายหวาดกลัว หายวิตกกังวล คุณจะผ่อนคลาย มีสันติสุขด้วยความเชื่อวางใจในพระเจ้า สิ่งเลวร้าย จะไม่มาใกล้คุณ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณตลอดไปครับ ขอพระเจ้าอวยพร